สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่สิริพานเพื่อนเข้าครัว วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆบ้านๆนะ ผัดแตงใส่ไข่ พี่สิริใช้ไข่สามฟอง ไข่ไก่ แตงกวานะคะ แตงกวาก็ประมาณ สี่ห้า ลูกนะ กระเทียมสับ แตงกวาไม่ต้องปอกเปลือกนะ ไม่ต้องปอกเปลือก ปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยเกลือน้ำตาลเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปลงมือทำกันเลยนะคะเพื่อน เราก็จะทำแบบ ง่ายๆสไตล์บ้านๆของพี่สิรินะคะ ก่อนอื่นนั้นเพื่อนพี่สิริตั้ง น้ำมัน ใส่ไป เราจะเจียวไข่ให้หอมก่อนนะคะ ก็ พอไข่เริ่มเหลืองแล้วนะ ประมาณนี้เราก็ใส่กระเทียม กระเทียมลงไปผัดพร้อมกันกับไข่ให้หอมๆ พอกระเทียมเริ่มหอม เราก็ จะใส่ แตงลงไป ผัด แล้วเราก็ ใช้น้ำมันหอย ประมาณหนึ่งช้อนแกง ก็กะเอานะเพื่อนนะ ไม่ได้ยาก เกลือ ใส่เกลือลงไป ประมาณนี้เนาะ ก็ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ประมาณนี้อ่ะใส่ไป ผัด คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไข่เหลืองน่าทานเห็นไหมคะ ผัดเป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ ผัดออกมาน่าทานเนาะเพื่อนเนาะ นะคะ ถ้าเรา ชอบมีน้ำขลุกขลิกก็ใส่น้ำไปนิดนึง ใส่น้ำไปนิดนึง เราก็ จะ นำฝามาอบไว้ สักพักให้ผัก ให้ให้แตงสลดนะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วสำหรับเมนูผัดแตงของพี่ศิริเรียบร้อย ซูม ว้าว อร่อย อร่อยค่ะเพื่อนๆ อ่ะ พร้อมเสิร์ฟ ปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เสร็จแล้วนะคะผัดแตงใส่ไข่เมนูง่ายๆ ของพี่ศิริวันนี้ใครหิวก็แวะมาเลยนะจ๊ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นเมนูง่ายๆสำหรับครัวบ้านๆนะคะ เคล็ดลับนะคะเพื่อนเคล็ดลับบอกเคล็ดลับสูตรเด็ดเคล็ดลับ เราต้อง ผัด ด้วยน้ำมันร้อนๆนะคะ น้ำมันร้อน แล้วเราก็เจียวไข่ นะ เอาไข่ลงไปผัดกับกระเทียมซะก่อนนะคะ มันก็จะทำให้ หน้าตาของผัดแตงออกมาสวยงามแบบนี้ เห็นไหมจ๊ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ว้าวๆเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ใครหิวก็แวะมาเลยนะคะ เมนู ผัดแตงใส่ไข่ หน้าตาสวยงาม รสชาติอร่อยด้วยนะจ๊ะ สวยงามมากๆเลย ซูมให้เพื่อนๆดู อร่อยค่ะ เมนูนี้ ไปทำทานดูนะคะเพื่อน อร่อยจริงๆ เมนูที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็ชอบทานนะ ผัดแตงจากผัดแตง ผัดแตงใส่ไข่ ว้าว วันนี้เราทำอีกหนึ่งเมนูนะคะเพื่อนๆ อีกหนึ่งเมนูก็คือวันนี้จะมายำมาม่านะคะ เป็นอาหารมื้อง่ายๆ แค่สามนาทีก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่เราเตรียมมาพร้อมหมดแล้วนะคะ เส้นมาม่าก็นำไปลวกนะคะ ไส้กรอกก็ลวก ผักก็ลวก แหนมก็ลวกนะคะ แหนม แหนมสดนะคะ แหนมสด เสร็จแล้วเราก็ นำทุกอย่างมารวมกันหมดเลย น้ำยำนะคะ น้ำยำก็ไม่ได้มีอะไรเลย น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำมะขาม มะเขือเทศ พริกสด ตำรวมกัน เสร็จแล้วก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่จ้ะ ก็เป็น ยำมาม่ารวมมิตรเรียบร้อย หนึ่งเมนู แซ่บหลาย นี่นะคะ อาหารแซ่บๆมื้อนี้นะคะ ง่ายๆ ใครหิวก็แวะมาเลยนะจ๊ะ อาหารมื้อเย็นวันนี้นะจ๊ะ ครัวพี่สิริพร้อมเสิร์ฟจ้ะ ใครหิวก็แวะมานะคะ โรยต้นหอมลงไปเพื่อความ สดใส เพิ่มความให้น่ากินขึ้นมาอีกนะจ๊ะเพื่อนๆ ทำแบบง่ายๆนะคะ อาหารแบบง่ายๆแต่ได้ครบทั้งห้าหมู่ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟแซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เมนูนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า สองเมนูวันนี้นะคะ อาหารอร่อยๆจากครัวพี่ศิริค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ศิริก็ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ทั้งความแซ่บและความอร่อยกลมกล่อมด้วยผัดแตงใส่ไข่ และยำมาม่าวันนี้พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวพร้อมกันนะคะเพื่อนๆ มาเลยจ้ะ แซ่บนัวยั่วๆเลยค่ะ